สวัสดีค่ะ ภาษาไทยชั้นป .ห้า วันนี้นะคะ คุณครูเสนอเรื่องอาขยานบทหลัก สังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะ อาขยานบทหลัก สังทองตอนกำเนิดพระสัง เป็นส่วนหนึ่งในบทละครนอกเรื่องสังทอง ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง เป็นเรื่องเล่าบ้านเมืองหนึ่ง มีเจ้าเมืองชื่อว่าท้าวยศวิมล มีพระมเหสีสององค์ องค์แรกคือพระนางจันเทวี ได้คลอดลูกออกมาเป็นหอยสัง จึงถูกพระมเหสีองค์ที่สองชื่อพระนางจันทาใส่ร้ายว่าเป็นกาลกินีบ้านเมือง พระนางจันเทวีจึงถูกขับไล่ออกจากเมือง นางจึงไปอาศัยอยู่ที่กระท่อมชายป่าของตายาย ในวัยเด็กพระสังอาศัยอยู่ในหอยสังไม่ยอมออกมาจากหอย เวลาที่แม่ออกไปหาอาหารจึงแอบออกมา แล้วก็ช่วยทำงานบ้านหุงหาอาหาร พระนางจันเทวีเอะใจว่าลูกตนเองอาจจะแอบออกจากหอยสัง นางจึงดักซุ่มดู และทำลายหอยสังทิ้ง เพื่อที่ต้องการให้ลูกได้อาศัยอยู่กับตน อาขยานบทนี้จึงกล่าวถึงความรักที่แม่มีต่อลูก และกล่าวถึงความกตัญญูที่ลูกมีต่อแม่ค่ะ นักเรียนคะ เรามาศึกษาใบความรู้ และนักเรียนลองอ่านออกเสียงบทอาขยานไปพร้อมกับครูเลยนะคะ
เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิษสมัย พระคุณลำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการไก่ป่าพาฝูงมากินข้าวของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดานพระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวาง จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ไล่ตี ปอบเก็บข้าวหก ที่ตกดิน พันพินลอบลับขยับนี้ เหลียวดูผู้คน ชนนีจะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู
ให้นักเรียนทบทวนการอ่านออกเสียงของตนเอง และฝึกท่องอาขยานบทนี้ให้ได้นะคะ เรามาศึกษาความหมายของคำศัพท์ที่ปรากฏในบทอาขยานกันค่ะ คำว่าทวินหมายถึงคิดหรือว่าคิดถึง คำว่ากายาหมายถึงร่างกาย คำว่าเฉาฉานหมายถึงเกลียวกราว ในบทนี้นะคะกล่าวถึงที่ว่าไก่ป่ามากินอาหารอยู่เฉาฉาน คือมากินอยู่เกลียวกราวจำนวนมากค่ะ ร่ำไรคืออาการบ่นพร่ำพูดบ่นไปเรื่อยนะคะ ชนนีหมายถึงแม่ค่ะ คำว่าท่าในที่นี้มาจากคำว่า รอคอย คอยท่า รอคอยนั่นเองค่ะ คำพวกนี้นะคะนักเรียนนักเรียนอาจจะไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ เพราะเป็นคำที่ปรากฏอยู่ในคำประพันธ์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อศึกษาเนื้อหาบทอาขยานแล้ว เรามาทบทวนความรู้ด้วยการทำใบงานกันนะคะ ใบงานแรกค่ะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ทั้งหมด สิบ คำนะคะ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ให้เป็นประโยคที่มีใจความครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมด สิบ ประโยคค่ะ เมื่อเสร็จจากใบงานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบงานที่สองนะคะ ให้นักเรียนศึกษาความหมายของคำค่ะ แล้วเลือกเขียนคำที่เป็นต้นคำของความหมายนั้นๆนะคะ ความหมายพวกนี้นะคะ นักเรียนสามารถค้นหาจากพจนานุกรม หรือว่าหาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เมื่อได้คำที่เป็นคำต้นแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่นักเรียนหาได้นะคะ มาเรียงลงในตารางปริศนาอักษรไขว้นะคะ ทั้งหมด แปด คำ แปด ข้อนะคะ ก็จะได้เป็นคำที่มีความหมายถูกต้องสม เนื้อหาอาขยานบทหลักสังทองตอนกำเนิดพระสังจบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนคนใดที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถหาความรู้ได้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต YouTube ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องสังทองนี่นะคะ มีทั้งแบบที่เป็นการ์ตูนและเป็นละครด้วยนะคะ นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ